ความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมหรือเปลวไฟคู่ เป็นรูปแบบของความรักที่มีการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่มีความลึกซึ้งและเข้มข้นระหว่างบุคคลสองคน ซึ่งมักนำไปสู่การเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่ซับซ้อนและมีความท้าทาย ส่งผลให้เกิดความรู้สึกคิดถึงกันอย่างรุนแรง และบ่อยครั้งที่มักจะเกิดอาการร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุทางกายภาพที่ชัดเจน ซึ่งการร้องไห้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่พบได้บ่อยมากในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่มักทำให้เกิดการร้องไห้โดยไม่เกี่ยวกับปัจจัยในทางกายภาพสำหรับผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมก็พอจะสรุปได้ 3 สาเหตุใหญ่ๆดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 เกิดจากการสะท้อนกันทางอารมณ์ คู่ทวินเฟลมทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนอารมณ์และความรู้สึกที่ลึกซึ้งของกันและกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดการปลดปล่อยอารมณ์ที่ถูกกดทับ เช่นความเศร้า ความกลัว ความรู้สึกไม่มั่นคง จึงส่งผลให้เกิดการร้องไห้หรือความคิดถึงอย่างรุนแรง ข้อ 2 เกิดจากการเชื่อมโยงทางจิต ความสัมพันธ์นี้มักมีการเชื่อมโยงทางจิตที่แข็งแกร่ง ทำให้สามารถรับรู้ถึงอารมณ์ของอีกฝ่ายได้ แม้จะอยู่ห่างไกลกัน ดังนั้นเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังเผชิญกับความรู้สึกเศร้า เสียใจ หรือกำลังคิดถึงอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็จะสามารถสัมผัสถึงอารมณ์เหล่านั้นและมีปฏิกิริยาตอบสนอง เช่น การร้องไห้หรือความรู้สึกโหยหา ข้อ 3 เกิดจากกระบวนการเยียวยาและการเติบโตทางจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมมักกระตุ้นให้ทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากับบาดแผลทางอารมณ์ในอดีต เพื่อการเยียวยาและการเติบโตทางจิตวิญญาณในระดับที่ลึกซึ้ง การร้องไห้และความคิดถึงถือเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดทรมาน แต่มันคือการปลดปล่อยพลังงานด้านลบและการปลดปล่อยความรู้สึกที่เป็นคลื่นความถี่ต่ำ หรือกรรมในใจที่เคยติดค้างมาจากในอดีต ซึ่งอาจหมายถึงกรรมในใจที่เคยติดค้างมาจากในอดีตชาติ รวมถึงที่เกิดขึ้นในชาติภพนี้ ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือชำระล้างให้หมดไป ดังนั้นการร้องไห้จึงถือเป็นการเยียวยาจิตใจที่ลึกลงไปถึงระดับจิตวิญญาณเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์แบบทวินเฟลม ส่วนวิธีจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเกิดความคิดถึงอย่างรุนแรง และเมื่อเกิดอาการร้องไห้ ก็มีคำแนะนำอยู่ 3 หัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 ยอมรับและเข้าใจในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองในขณะนั้น ให้เวลากับตัวเองในการประมวลผลและยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น โดยไม่ตัดสินและไม่พยายามกดดันตัวเองให้หายจากความรู้สึกเจ็บปวดทรมานจากการร้องไห้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่ควรปล่อยให้ความรู้สึกต่างๆได้ผุดออกมา โดยไม่พยายามกดทับความรู้สึกนั้นไว้ ควรปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ออกมาอย่างเต็มที่ แล้วความรู้สึกของเราจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ข้อ 2 ต้องดูแลตนเอง ให้ความสำคัญกับสุขภาพของตนเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกดีและเกิดความผ่อนคลาย เช่นการฝึกสติ ทำสมาธิ การพาตัวเองเข้าไปอยู่ในธรรมชาติ การฟังเพลงหรือฟังพอดแคสต์ดีๆ ที่ทำให้รู้สึกสบายใจ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 3 การสื่อสารกับคู่ทวินเฟลมของตัวเอง หากเป็นไปได้ การพูดคุยและการแบ่งปันความรู้สึกกับคู่ทวินเฟลมของตัวเอง โดยใช้วิธีการพูดคุยสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา และไม่ใช้อีโก้อัตตาในการตัดสินกันและกัน ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างเปิดเผย ลดความหวาดระแวง ลดความสงสัย และลดความกังวลใจในความสัมพันธ์ ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจกันและกันได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม การเยียวยาตัวเองด้วยการร้องไห้ ก็ถือเป็นวิธีการที่ต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน และอาจเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการเยียวยาตัวเองด้วยวิธีอื่นๆ และเมื่อกระบวนการเติบโตทางจิตวิญญาณค่อยๆมีการพัฒนาขึ้นไป ความรู้สึกคิดถึงด้วยความทรมานและการร้องไห้ ก็จะค่อยๆลดความรุนแรงลงได้ จนเราหยุดร้องไห้ได้ในที่สุดค่ะ ขอให้ทวินเฟลมทุกๆคนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกถึงการคิดถึงกันอย่างรุนแรงและยังมีการร้องไห้ จงเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตทางจิตวิญญาณที่มีความลึกซึ้งและมีความหมาย การร้องไห้ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงออกถึงการยอมรับเข้าใจ เป็นความกล้าหาญและความแข็งแกร่งจากภายใน ในการที่เรากล้าเผชิญหน้ากับตัวตนของตนเองในทุกๆด้าน รวมถึงการยอมรับในตัวตนของคู่ทวินเฟลมของเราด้วยนะคะ